สวัสดีค่ะ ช่องอีสานฝรั่งเนาะค่ะเนาะ มีออกข้างนอกบ่ได้ค่ะ วันอังคาร ที่สิบสี่เนาะค่ะเนาะ ก็สิมาเฮ็ดบักอือค่ะ แกงบักอือใส่หมู ไปกิน ฝนตกคือเก่าล่ะค่ะ ก็เลย ออกไปข้างนอกบ่ได้ พ่อใหญ่เลาก็บ่อยากออกเนาะค่ะเนาะ อากาศจื้นๆเลาบ่มักออกไปดอกพ่อใหญ่ ได้มาเฮ็ด ฝานบักอือฝานเปรี้ยวบักอือ แกงใส่หมูมื้อนี้ ฟักทองใส่หมูเนาะค่ะเนาะ จักสิเฮ็ดอิหยังกินดอกอยู่คนเดียว อาหารไทยก็กินผู้เดียว พ่อใหญ่เพิ่นก็ กินอาหารเพิ่นมื้อนี้ของพ่อใหญ่ก็สิเฮ็ด กุลาชเนาะค่ะเนาะ ตะเมิงเด้อค่ะเด้อถ้าชม อาหารพ่อใหญ่เฮ็ดกุลาชค่ะมื้อนี้ กุลาชกับอันโกลสเนาะค่ะเนาะ ให้เพิ่นกิน เฮ็ดทั้งสองอย่างแหละอีสานฝรั่งเฮ็ดกับข้าวต้องเฮ็ดสองอย่างเฮ็ดอย่างเดียวบ่ได้ เพราะว่ากินอาหารบ่คือกัน ผู้หนึ่งก็กินอาหาร บ้านเพิ่น ผู้หนึ่งก็กินอาหารไทยอาหารแบบลาวๆเนาะค่ะ เพิ่นก็บ่กินนำ อาหารไทยเพิ่นก็กินอยู่ดอกกินข้าวพวกข้าวผัด ผัดเปรี้ยวหวานนี่เพิ่นกินเป็นอยู่ แต่ว่าสิให้เพิ่นไปกินแบบแกงแบบมีปูมีปลานั่นกุ้งนั่นเพิ่นบ่กินเด้อค่ะพ่อใหญ่เลากินบ่เป็น พ่อใหญ่เลากินกุ้งบ่เป็นกุ้งปลาหมึกนี่เลาก็กินบ่เป็น เลากินเป็นตั้งแต่หมู <laughs> เฮ็ดแต่หมูให้เลาเนื้อวัวเลาก็บ่กิน กินหมูเป็นอย่างเดียว พ่อแม่เพิ่นบ่พากินเนาะค่ะเนาะเห็ดก็กินบ่เป็น กินเป็นตั้งแต่หมูก็เฮ็ดตั้งแต่หมูล่ะ ผัดหมูทอดหมูไปจั่งซี้ล่ะเฮ็ดให้เพิ่นกินเนาะค่ะเนาะ แต่เพิ่นก็บ่ได้ยากดอก ยากแต่หมู่เราเป็นคนไทยนี่ล่ะ ต้องเฮ็ดกินทุกมื้อ อยู่ผู้เดียวลางเที่ยก็ขี้คร้านเฮ็ด กินง่ายง่ายลางเทื่อก็ได้ นี่ก็สิมาเฮ็ดนี่ล่ะ ฟักทองใส่หมูนะคะเนาะ ในวันที่อากาศฝนตกแล้วก็หนาวหนาว จะมันหนาวคักจะมันฝนตกคักตกบ่เลิกบ่แล้วเป็น อยากพาพี่น้อง ออกไปข้างนอกเนาะ ไปเมืองบรรยากาศข้างนอกงามๆสวยๆงามๆของประเทศเพิ่น อีสานฝรั่งก็อยากนำเสนอ สถานที่บรรยากาศเนาะค่ะเนาะ บ้านเพิ่นเป็นจั่งใด อืม ก็สิมาเฮ็ดกุหลาบเนาะค่ะเนาะกุหลาบให้พ่อใหญ่ กุหลาบก็สิมี เอาหอมหัวใหญ่เนาะไปผัดใส่น้ำมัน ผัดใส่น้ำมันแล้วบัดนี้ก็ ผัดให้มันหอมๆเนาะค่ะเนาะให้หอมหัวใหญ่มันเหลือง แล้วเราก็เอาหมูลงเอาหมูลงผัดใส่นำกันเนาะค่ะเนาะ หมูผัดใส่นำกัน แล้วบัดที่นี้ พอหมูเขาตึงเนี่ยเนาะ หมูก็ตึงแล้วก็เอาน้ำใส่ค่ะเอาน้ำใส่แล้วให้เพิ่นเดือดเนาะค่ะ ถ้ามันเป็นฟองเราก็เอาออก เพราะว่าเราต้องการ บ่ให้เพิ่นมีกลิ่นคาวเนาะค่ะเนาะนี่ฟองเราก็ตักฟองออก ตักฟองออกตักฟอง ที่อัน นี่ล่ะที่มันเดือดเนาะค่ะเนาะตักออก แล้วก็ปิดฝาไว้จ้า ปิดฝาไว้เนาะค่ะเนาะ จ้า บัดนี้กุหลาบกุหลาบเพิ่นก็สิมากินกับ โกลสเนาะค่ะเนาะเพิ่นเอิ้นโกลสเนาะค่ะเนาะโกลสนี่ก็เป็น เป็นขนมปังค่ะ ขนมปังแห้งเนาะค่ะเนาะเพิ่นเฮ็ดเป็นก้อนขอลอกแกแลจังซี่เนาะ นี่เพิ่นก็มาแพ็คใส่ถุง บัดนี้เฮาก็มาแช่น้ำ แช่น้ำเย็นเด้อจ้าแช่น้ำเย็นแล้วบัดนี้ ก็เอาเกลือใส่ เกลือใส่บัดนี้ ก็รอให้เพิ่นอืดเนาะค่ะเนาะรอให้เพิ่นอืด ให้เพิ่นอืดจักหน่อย พอเพิ่นอืดได้ทีแล้วเฮาก็จั่งเอาไปต้มค่ะ เอาไปตั้งไฟให้มันเดือดแล้วเพิ่นก็สิลอยขึ้นเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็สิสุก ก็สิมากินกับ อ่า กุลัสเนาะค่ะเนาะนี่อาหารพ่อใหญ่จ้า พอเฮาใส่ผงกุลัสไปแล้วเนาะค่ะเนาะ บัดนี้ก็เอาหัวแครอทใส่ ใส่แครอทนำเด้อค่ะมันจั่งน่ากินจั่งเป็นตากิน หัวแครอทใส่เฮาก็ให้มันมีผักนำแหน่แหม ให้มันมีผักนำ เฮาก็ตุ๋นไว้ ตุ๋นไว้จนว่าเพิ่นได้ที่จนว่าเพิ่นน้ำเพิ่นเข้มข้นเนาะค่ะเนาะ เอาก็ใส่ผงเพิ่นไปแล้วผงกุหลาบ เอาก็ตุ๋นเพิ่นบัดนี้ ตุ๋นจนว่าเพิ่นได้ที่บัดนี้ ปิดฝาไว้ก็ตุ๋นเพิ่นเนาะ นี่ก็ใส่เตาเตาฟืนเนาะค่ะเนาะเตาเตาฟืนดังไว้หน้าหนาว เพราะว่ามันใส่ประโยชน์ได้ไหมทั้งหนึ่งเขามันเป็นเตาพร้อมเนาะค่ะ เป็นเตาอบพร้อม นี่เป็นเตาอบพร้อม นี่เขาก็เอาฟืนใส่หมองนี้เนาะค่ะนี่ เอาฟืนใส่นี่ นี่ มันเป็นเตาอบ อบหยังก็ได้ทุกอย่างอบขนมปังอบเนื้ออบหยังได้เบิด มันเป็นอเนกประสงค์ไหมค่ะบ่ต้องมาดังเอาแต่ความร้อนอันเพื่อกันหนาวเนาะค่ะเนาะ อืมเฮาก็ได้ใส่ประโยชน์ส่วนนี้จ้า หลังจากต้มโกลสแล้วๆเนาะจ้า นี่จ้าแต่ไม่ยินน้ำออก รินน้ำออก บัดนี้เอาน้ำเย็นใส่ เอาน้ำเย็นใส่เพิ่นเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็สิออกมาเป็นก้อนแบบนี้ นี่ โกลสเนาะค่ะเนาะ ก็มากินกับ กุหลาบ กุหลาบก็แล้วแล้วจ้า กุหลาบของพ่อใหญ่ค่ะ โอ้ยฮ้อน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  นี่จ้า โกลส กินกับกุหลาบเด้อค่ะเด้อจากช่องอีสานฝรั่งเด้อค่ะฝากกดติดตาม กดคอมเมนต์ให้ช่องน้อยๆอีสานฝรั่งเด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ